มาแล้ว ครับ ขบวนรถ ธรรมดา ขบวนที่สองหนึ่งสอง จากต้นทางสถานี ตะพานหิน ปลายทางสถานี กรุงเทพ หัวลำโพงนะครับผม กำลังออกจาก สถานี อยุธยามาแล้วนะครับผม กำลังเข้าสะพานออกมาแล้วนะครับ วันนี้ได้หัว รถจักร จี อี เอ สี่ห้าห้าศูนย์ ทำขบวนมานะครับผม ไปแล้วนะครับ ขบวน ที่สองหนึ่งสอง